เป็นฝ้าแต่งหน้ายังไงให้ดูอ่อนวัยไปดูกันเลยนะจ๊ะสาวๆ หลังอาบน้ำแล้วก็ลงโดรนกับเลือดมังกรนะคะ แล้วก็นะคะลูบให้เข้าผิว ทาครีมบำรุงมนตรา ทากันแดดค่ะ ทาครีมรองพื้นค่ะ ตบไปเลยค่ะ สำคัญต้องมีสองตัวนี้นะคะ เพราะถ้าไม่มีสองตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่านะคะรูขุมขนของเราก็จะกว้างนะคะ เขาเน้นฝ้าค่ะนะคะ เป็นนวัตกรรมโดรนนะคะ ตัวนี้แล้วก็เน้นสิวค่ะ เลือดมังกรสองตัวนี้ต้องมีทำให้ฝ้ากระจาง เราต้องบำรุง ถ้าเราไม่บำรุงนะคะ เราก็จะแต่งหน้าได้แบบไม่เรียบเนียน อันนี้ลงแป้งฝุ่นนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกเลย หลังจากที่บำรุงลงครีมกันแดด แล้วก็ลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วลงแป้งพับจ้า เสร็จแล้วเขียนคิ้วไปเลยจ้า วาดไปเลย เขียนสวยไม่สวยเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะคะ ว่าคิ้วจะออกมาเป๊ะปังแค่ไหน ตอนแรกก็เขียนไปก่อน จะเป็นยังไงก็เขียนไปก่อน ไล่ดั้งค่ะ ง่ายๆเลย ตามโครงสร้างของจมูกของเรานั่นแหละ แล้วก็เบลนเปลือกตาค่ะ เขาเรียกว่าคัดเบ้านะคะ แล้วก็เขียนอายไลเนอร์ค่ะ บางๆ ติดขนตา กรีดไป มีหางนิดนึง ปัดแก้มค่ะ เอาที่ชอบเลย มีอะไรก็ปัดไปนะคะ แล้วก็เฉดค่ะ เฉดของคุณหญิงก็จะหาแป้งนะคะ ที่สีคล้ำๆหน่อย เบอร์สาม เบอร์สี่อะไรอย่างนี้นะคะ ดัดขนตา เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มมาสวยแล้ว ปัดไปค่ะ ปัดคิ้วด้วยนะคะ ปัดคิ้วให้ขนตั้งฟูค่ะ ใช้มาสคาร่าเดียวกันนี่แหละ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วก็ทาลิปสติกค่ะ นะคะ เบรกจมูกหน่อยนะคะ จมูกจะได้พุ่งดูเป็นฝรั่งสายฝอนะจ๊ะ อันนี้เคล็ดลับเลยนะเนี่ยนะคะ ออกมาสวยแล้ว เห็นไหมคะ สวยแล้ว สวยแล้วง่ายนิดเดียวติดดาวด้วยนะตัวเอง อืม เป็นไงล่ะ จากเมื่อกี้ป้าคนเมื่อกี้ไปไหนเราก็ไม่รู้เนาะ นี่ ป้าไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่นางงาม นี่ เอาไปแต่งกันดูนะ ไม่ยากนะ ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเลือดมังกรกับโดรนค่ะ แล้วก็มนตราเอจจิ้งครีมกันแดดนะคะ เซตนี้นะคะ เป็นเซตมนตราขาดไม่ได้ ไม่งั้นหน้าไม่ฉ่ำ หน้าไม่เงา หน้าไม่เด็ก หน้าไม่เด้ง แต่งหน้ายังไงก็ไม่ติด แล้วก็ลิปมนตราค่ะ ลิปไม่ติดแมสค่ะ เป็นลิป matte นะคะ ที่บำรุงด้วย แล้วก็รีวิวสินค้าได้เลยมอคคาโนค่ะ กาแฟค่ะ ถ่ายรูปกับสินค้าใช้ฟิลเตอร์ไหนก็สวยก็รอดจ้า เพราะว่าหน้าเราสวยแล้วไง เป๊ะแล้วไง คุณป้าคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้วดูสิทุกคน เป๊ะปังเวอร์วังยังกะนางงาม เอาไปแต่ง เอาไปรีวิวกันเลยจ้าสาวๆ